วัสดีครับ อ่านี่คือน้องเตนะที่ได้แชมป์เมื่อวันเสาร์ที่ ที่เท่าไหร่วะ
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาคือสิบหกมั้งใช่ไหมสิบหกสิบเจ็ดนี่แหละเสาร์ที่แล้วอ่ะเสาร์สิบหกสิบเจ็ดพฤษภาหกสาม
ครับ
มีคนถามว่าผ่าเด็กน้องเตได้ไหม ทำไมพี่เพิ่งมาผ่าวันนี้เต
ผมไม่ได้มา
เพิ่งจะมา พอไม่ให้ออกจากบ้านนะครับ วันนี้พี่เตรียมผ่าเด็กแล้ว วันนี้ได้แชมป์ด้วยเวอร์อะไรนะ
ดราก้อนเวิลด์ครับ
อะไรนะ
ดราก้อนเวิลด์ครับ
ดากอนใช่ไหมสายอะไร
สายแจ็คไนท์ครับ
แจ็คไนท์อ่านี่เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนี่พี่เรียงไว้ละ คือ เดี๋ยวพี่จะบอกด้วยว่ามาจากชุดไหนอ่าเรียงไม่เสร็จครับพี่น้องเดี๋ยวพี่ pause ก่อน อ่านี่พี่กาง deck ไว้ให้ดูแล้วนะครับ อ่าน้องเตขอชื่อหน่อยอันอันขอ flag ก่อน
แฟดดราก้อนเวิลด์ครับ
flag เอา flag ตัวไหนก็ได้นะ ไม่ต้องฟอยก็ได้นะครับดากอนซื้อกล่องที่เริ่มต้นดากอนที่ไหนก็มีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะ list ชื่อว่ามีอะไรบ้างแล้วในในกล่องก็จะมีตัวนี้อยู่แล้ว ต่อไปเป็น buddy ใช่ไหม
ครับบัดดี้แจ็คไนท์ดราก้อนครับ
เป็นไซส์สอง
ครับ
อ๋อนี่เลยนี่ทำไมใช้เป็น buddy ตัวนี้ความสามารถเป็นไงดีเก่งไหม
ความสามารถมันมันเอาไว้เรียกหาตัวที่เอามาทับแล้วมันต่อเกมได้ครับ
อืมอ่าแล้วก็ อ่า เดี๋ยวเรามาจะเริ่มด้วยอะไรดี
อืม
เวทมนต์หรือ monster ก่อนดี
เอาเวทมนต์แล้วกันครับ
อ่าเวทมนต์เอาตัวไหนนี่เลยเอาตัวบนก่อนเลยแล้วกัน
บนครับ นี่ครับ
น้องเต้ใส่ไปสี่ใบนะครับ
มีประโยชน์ที่สุดแล้วครับ
เดี๋ยวพี่จะบอกให้ว่าชุดไหนเดี๋ยวสรุปทีเดียวตอนหลังจะบอกว่ามาจากชุดไหนบ้างอ่ะ ตัวนี้บอกคร่าวๆที่มาจากชุดไหนก็ได้อ่ะบอกคร่าวๆไป
ดี เอส เอส ศูนย์หนึ่ง ครับ
อ่าศูนย์หนึ่งนะ มันเป็นยังไงถึงจะใส่ไปสี่ใบเนี่ย
คือมันสามารถเรียกแจ็คไนท์ item ที่เป็นชื่อแจ็คไนท์โกลิเตอร์จากกอง หรือว่าเอาไว้เพิ่มเลือดตอนที่เราเป็นปลดปล่อยโกลิเตอร์แล้วก็ได้
อืม อ่าแล้วต่อไปเลยเกรดหนึ่ง สามใบ
อันนี้เอาไว้ใช้ในการไม่ต้องจ่าย call cost ของการ์ดที่มีคำว่าแจ็คไนท์ครับ ไม่ต้องจ่าย gauge ที่เราไว้ใน call cost ครับ
อืม ต่อไป
อันนี้เอาไว้เพิ่ม gauge ครับแจ็คไนท์
เฮ้ยเราเราเวทมนต์ไม่ใช่เหรอมาข้ามไป monster ทำไมวะเนี่ย
จริงครับ
ห้าหมื่นเลยอ่าไหนนะตัวนี้เสร็จเดี๋ยวกลับไปเวทมนต์ใหม่
อันนี้เอาไว้เมื่อวางทับแจ็คไนท์ได้ชาร์จสอง gauge ครับ call cost วางทับแจ็คไนท์
อ่าแล้วก็โล่สามใบ
โล่มังกรฟ้าครับ
แล้วก็เวทมนต์ต่อไปสามใบไปทำอะไรได้
เอิ่ม item ครับ
โอ้โหตาไม่ดีนะครับ item นะครับอายุมากแล้วสายตายาว เออมันต้องเห็นสิตัวมันเล็กเกินอ่ะต่อไปอ่ะเวทมนต์
อันนี้เอาจ่ายหนึ่ง life เลือกได้
ก็โล่มีสองแบบนะโล่อย่างละสาม
โล่เขียวกับโล่ครับอย่างละสาม
อืมสามแบบนี้โล่นี่หาได้ทั่วไป
ครับ
ตามกล่องที่ starter ต่างๆมีนะครับต่อไป
อันนี้จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยไล่ได้เมื่อมีการที่มีคำว่าแจ็คไนท์ในสนามจ่ายหนึ่งหน่วยสามารถได้ชาร์จสองเลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างครับชาร์จสอง gauge จั่วการ์ดหนึ่งใบหรือนำ item ที่ที่มีนำ item ที่มีคำว่านำ item จากกองการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือครับ
คือมันมีนาทีที่แปดนาทีที่แปด สี่ แปดกับสี่สิบหก ตอนชิงแชมป์มีคนบอกว่าน้องเตเล่นผิดนะครับเพราะลดเลือดไปหลายทีจำได้ไหม
ทำได้ครับ
ลดเลือดด้วยตัวนี้ป่ะ
ไม่ใช่ครับตัวนี้ครับ
อ่าตัวนี้ <laughs> เอาเมา เมื่อกี้น้องก่อนเข้าคลิปบอกน้องเตบอกพี่เขาใช้สองตัวพี่จำสลับกันระหว่างรอบรองกับรอบชิงอ่ารอบชิงใช้ตัวนี้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ที่ลดไปสองครั้งจะลดกี่ครั้งก็ได้
ใช่ครับ
คือเลือดเนี่ยจะลดกี่ครั้งก็ได้ครับแล้วแต่เราเลยนะไม่ใช่ไม่ใช่เลือดลดได้ครั้งเดียวนะครับอยากลดจนหมดตายเลยก็เรื่องของคุณนะครับ ลดสี่ห้าทีตายไปเลยก็ได้นะ
ใครเขาจะกล้าทำนี่แหละครับปัญหา
อ่าโอเคแต่ว่าผลก็ถ้าทำเลือดลดหลายครั้ง ก็เท่ากับทำเหมือนกับมีผลครั้งเดียวถูกไหม
ใช่ครับ
ทำกี่ครั้งก็ได้ทำหนึ่งครั้งก็ผลเท่ากับก็เท่ากับทำสองครั้งลดเลือดสามครั้งก็เท่ากับ
ครั้งกัน
ผล skill ก็จะออกแค่ครั้งเดียวนะครับเหมือนกับลดเลือดไปหนึ่งครั้ง อ่าเอาเวทมนต์อีกตัว
ไทเซลครับ
นี่เลยทีเด็ดเลยเนี่ยตัวเนี้ย
และ มีคอคอสคือจ่ายสอง gauge กับพลังชีวิตสองหน่วยจั่วการ์ดสองใบครับ ติด once per turn แต่มี skill ข้างบนเขียนไว้ครับ ถ้าพลังชีวิตเราสามหน่วยหรือต่ำกว่าใช้ฟรีครับ จั่วได้สองใบเลย
อ่าน้องก็ดูรูปเอานะว่าตัวไหนเป็นไหนก็ไป พอและขยายเอาเดี๋ยวพี่จะสรุปให้ว่ามีอะไรบ้างครับอันนี้เลยดีกว่าเรามาทีเด็ดเลยดีกว่าตัวนี้ ได้ข่าวไปดูจากญี่ปุ่นมาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ามันทำอะไรได้ตัวนี้
คือตัวนี้คือจ่ายหนึ่ง gauge วางทับแจ็คไนท์
อ่าอ่าอ่าพูดมาเดี๋ยวพี่ให้ดูในกล้อง
จ่ายหนึ่ง gauge นำการ์ดนี้วางทับแจ็คไนท์ในสนามครับ แล้วนำใบบนสุดเข้าสู่ soul เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามไดบนสุดเข้าสู่ soul แล้ว หลังจากนั้นมี skill Act ครับ สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตเราสองหน่วย และการ์ดนี้ได้รับ Penetrate และ Double Attack จนจบ turn ครับ
เอามาจากชุดไหน
อันนี้ของใหม่ครับ เอ็กซ์ สอง บี ที ศูนย์ หนึ่ง ครับ
นี่ของใหม่นะครับต้องใช้เลยนะครับตัวนี้ มันคู่กับตัวไหน
มันใช้คู่กับตัวนี้ครับ
มา ตัวนี้อ่าบอกชื่อชุดก่อนที่ชุดไหน
X X สอง ครับ X สอง
นี่ เอ็กซ์สองเหมือนกันนะชุดใหม่เหมือนกันครับ
S S S การ์ดนี้นับว่าเป็นโกลิเตอร์ปลดมีเงื่อนไขปลดปล่อยครับ เรามีพลังชีวิตห้าหน่วยหรือต่ำกว่า และเราสวมใส่แจ็คไนท์โกลิเตอร์หรือ item ของ Star Dragon World ที่มีคำว่า Dragon Force ในชื่อการ์ดครับ การ์ดนี้การ์ดนี้บนสนามไม่สามารถถูกทำลายได้ และไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือได้ และความสามารถนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ และมีความมี skill ความเสียหายที่พลังชีวิตเราได้รับลดลงสองหน่วยครับ มี Penetrate กับ Quadruple Attack ครับ
นี่เลยทีทีเด็ดเลยลดสอง หน่วย ลดสองหน่วยตีเท่าไหร่ก็ไม่ตายจำได้ไหมรอบรองเล่นไก่เพมเนี่ยนึกว่าจะแพ้เพมแล้ว ยกกลับขึ้นมือไม่ได้
ครับ
ทำลายไม่ได้ต้องตีมันให้ตายเท่านั้นและ
ครับ เออ มันเป็น item ไม่ถูกทำลายครับ
เออมันเกาะไว้วันนั้นมันเกาะอยู่กับตัวไหนวะ มันเกาะกับใครวะวันนั้นเล่นไก่เพมอะ
ที่เกาะกับตัวนี้ครับ
เอาเกาะไว้ข้างบนตัวนี้ใช่ไหม
อ๋อ หมายถึงทับตัวนี้ครับ วางทับตัวนี้ แจ็คไนท์โกลิเตอร์ฐานหลัก
ไอ้กูเล่นเริ่มงงแล้วอีกที่ผ่านกูจำไม่ได้จริงๆเนี่ย อันนี้ นี่เป็น item เหมือนกัน อ่ะพี่จำไม่ได้แล้วรอบรองไปดูแล้วกันพี่มี พี่มีคลิปให้ดูใช่ไหมตอนประมาณสักห้านาทีสุดท้ายรอบรอง
ครับมีครับ
อ่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยละ บอกไปหมดแล้วเนี่ยกี่ใบน้องก็ดูรูปเอานะครับส่วนสรุปว่าชุดไหนบ้างพี่จะเขียนไว้ให้แล้วเนี่ย นี่เลย เป็น ดี เอส เอส ศูนย์หนึ่ง สองกล่องนะครับ แล้วก็ เค ดี อี เอ็กซ์ ศูนย์สาม ห้าสิบเก้า บาทนะครับ สองกล่อง แล้วก็ X ซี พี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ขีดหนึ่ง สี่กล่อง แล้วก็ X S S ศูนย์สาม กล่องไหนก็ได้ คือกล่องไหนก็ได้เนี่ยมันจะมีตัวนี้มาให้นี่ เพื่อจะเอาตัวนี้นะครับ มันมีห้าขีด เอส เอส ศูนย์สาม อ่า เอส เอส ศูนย์สาม เนี่ยมีห้าขีด ซื้อขีดไหนก็ได้ครับ เพื่อจะเอาใบนี้แค่นั้นเอง เราก็ซื้อดากอนใช่ไหม เพื่อให้มันตรงตรงสายถูกไหม ถ้าจะเล่นเนี่ยเราก็ซื้อดากอน แต่ถ้า ถ้าเราซื้อไปแล้วเราก็เอาสองใบนี้มาใช้ ต่อไปเป็น X S S ศูนย์สี่ ขีดหนึ่ง หนึ่งกล่อง แล้วก็ของใหม่เลยครับ X สอง บี ที ศูนย์หนึ่ง ขีดหนึ่ง สี่กล่อง อ่า นี่เป็นจัดตามน้องเต ส่วนนี้เป็นโครงนะ ใครอยาก ใครอยากจะเปลี่ยนยังไงก็ได้นะ วันนี้ เตหลังจากได้แชมป์ครั้งนี้แล้วก็ปรับเด็กอีกไหม
ปรับครับ
นี่ปรับเพราะว่าได้ข่าวว่า
มีคนจะเอามาแก้เยอะมาก
อ่า มีคน มีคนมาแก้เตเยอะนะครับ วันนี้น้องเตเลยปรับบ้าง ดัดหลังกันเล็กหน่อย เอาละครับ เดี๋ยวถ้าน้องเตแชมป์อีกก็จะมาผ่าอีกตอนที่น้องเตปรับแล้ว อันนี้ก็ไปแล้วครับน้องเต สวัสดีครับ
สวัสดีครับ